เนี่ย มาดูนะครับวันนี้ Cilck125 LED ครับ ข้อเหวี่ยงเสื้อฝา pcx 150 นะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับ เวลาผมไม่ถ่ายทอดสดเนี่ยโหข้อความนี้ไม่เด้งเลยนะ ติ๊งติ๊งติ๊งเลยนะเดี๋ยวนี้เอาโอเคนะครับก็ ใครที่เป็นช่างหรือจะทำเองนะครับสามารถสั่งอะไรกับผมได้นะครับ ผมบอกเลยว่าส่งทั่วประเทศไทยนะครับราคาช่าง ราคา ลูกค้าทั่วไปนะครับมีส่วนลดเท่ากันนะครับผมลดให้เหมือนกันเลยนะครับราคาพร้อมกับราคาช่างได้ราคาช่างไปเลยนะครับ จัดส่งนะครับรับสั่ง ทั่วประเทศ ถ้าใครจะสั่งนะครับ ก็แล้วก็ผมก็จะมีสติกเกอร์ ช่องผมให้ไปด้วยนะครับ สามารถสั่งอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมให้สติกเกอร์ไปด้วยนะครับ แล้วแต่ใครจะขอเท่าไหร่กี่ดวงนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับก็ประกอบเพิ่งเสร็จ เมื่อคืน ก็อันนี้ก็ไล่ E85 นะครับ ไล่ E85 แต่ว่า ถ้า E85 เนี่ยใครไล่ E85 เนี่ย เช้าๆเนี่ย มันจะ สะดุดนิดนึง เราต้องอุ่นเครื่องให้ร้อนนะครับถึงจะขับได้นะครับถ้าเกิดว่าสตาร์ทแล้วเบิ้ลได้เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะครับขับไกลๆรอบปลายๆน้ำมันบางแน่นอนนะครับอันตรายนะครับ อ่ะ มาฟังเสียงนะครับแต่อันเนี้ยผมได้อุ่นเครื่องไว้ ประมาณ10 นาที มาฟังเสียงกัน นะครับ แต่ว่ามันก็ผมก็ดับเครื่องไปประมาณหลายนาทีเหมือนกันเพราะผมกำลังจะประกอบชุดข้างเนาะแต่ว่า ใครจะทำนะครับทำได้นะครับที่ว่าผมเคยทำคลิปไปเกี่ยวกับ ว่า Cilck125 LED ตัวเนี้ยจะใส่ข้อเหวี่ยง pcx ได้ไหมได้ นะครับแต่ว่าต้องรองแหวน แล้วก็แต่งใบพัดพัดลมนิดนึง ถามว่าไม่ลองแหวนได้ไหม ได้นะครับก็เอาข้อเหวี่ยงเดิมตัวเนี้ย อันนี้ข้อเหวี่ยงเดิมนะครับ ข้อเหวี่ยงเดิมตัวเนี้ยผมจะมาบอก เดี๋ยวผมข้อเหวี่ยงเดิมตัวเนี้ยกับ PCX เนี่ย ไอแขนตัวเกลียวตัวเนี้ยของ PCX มันจะยาวโผล่ออกมาประมาณเนี้ย แต่ว่าแขนจากตรงนี้มาหาเฟืองตัวเนี้ยระยะเนี่ย เท่ากันหมดเลย ยาวแค่ตรงเกลียว ถามว่า เราจะ เอาไป ให้เขาลงกลึงเนี่ยตัดแล้วก็ทำเกลียวให้ตรงนี้ให้เท่ากับ แขนของ Click 125เนี่ยได้ไหมได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆไม่ต้องลองแหวนเวลาถอดประกอบอะไรมันก็จะสะดวกสบายกว่าไม่ต้องลองแหวนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งตัวใบพัด ด้วยนะครับ ใบพัดอะไรก็คือใบพัดพัดลมที่ว่าอยู่กับ ฝั่งล้อแม่เหล็กอะฝั่งจานไฟอะนะครับ ลองดูนะครับแต่ว่าอันนี้ผมประกอบเข้าไปแต่ว่าลูกค้าบอกว่า ลองแหวนดีกว่าพี่ ไม่อยากทำเกี่ยวกับข้อเนาะ อ่ะ นะเดี๋ยวผมเอาข้อเหวี่ยงของ PCX มาให้ดูเทียบกันเลยน้ำหนักเท่ากันนะ ต่างกันแค่ตรงก้าน แล้วก็สลักปลายก้านแค่นั้น นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาข้อเหวี่ยงของ PCX มาให้ดู อันนี้คือข้อเหวี่ยง PCX นะ ข้อเหวี่ยง PCX เนี่ย ปลายก้านมันจะสลัก14แล้วผมก็จะเทียบให้ดู ระหว่างความยาวกับตัวเนี้ย ความยาวตรงเนี้ย เห็นนะครับที่ผมบอก ความยาวของตรงปลายตัวเนี้ยสวัสดีครับช่างสวัสดีครับผม สอบถามได้ครับสอบถามได้นะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมปลายตัวเนี้ยมันจะสั้นกว่าแล้วก็ปลายตัวเนี้ยจะยาวกว่าเห็นนะถามว่าเอาไปทำเกลียว แล้วก็ตัดทิ้งอ่ะได้ไหม ง่ายเลยสบายเวลาประกอบอะไรไม่ต้องพมาภาวะพะวงเรื่องที่ว่าจะต้องมาแต่ง ไอตัวใบพัด นะครับ ส่วนคันนี้ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเอาข้อของ PCX เข้าใส่ นะครับใส่ข้อ PCX แต่ลูกค้าขอให้ลองแหวนไปก่อนไม่อยากให้ทำเกี่ยวกับข้อ ถามว่าถ้าเกิดว่าเบิกมาใหม่แล้วเอาไปทำอ่ะ แล้วก็ทำให้มันเท่ากับตัวของคลิกเนี่ย ผมว่ามันจะชัวร์กว่านะครับ ส่วนเอามาใส่เงี้ยถ้าเกิดว่าเอาไปถอดที่อื่นถ้าลูกค้าถ้าช่างบางคนไม่รู้ว่าไปแปลงใส่ข้อเหวี่ยงไอ้ตัวนี้มาเนี่ย จบเลย นะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับสั่งอะไรได้นะครับทั่วประเทศไทยผมรับสั่งนะครับราคาลดคือราคาช่างเลยนะครับแถมสติกเกอร์ให้พร้อม สติกเกอร์ช่องผมนะครับให้กับ FC ผู้ติดตามหรือใครที่จะสั่งนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ผมส่งไปหมดมันไม่รู้ช่องทางการส่งนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้สติกเกอร์ช่องผมนะผมไม่รู้จักอ่ะตัวนี้ นะครับโอ้เห็นปั๊มน้ำด้วยเนาะโอ้ปั๊มน้ำรับซ่อมหมดนะครับตัวนี้ก็ 400นะครับ คันนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ผมให้เลยดวงใหญ่ก็มีนะครับแต่ดวงใหญ่ขายนะครับดวงเล็กแจกนะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านผมแจกทุกคนนะครับ ก็สำหรับคันนี้อ่ะมาฟังเสียง ให้ชัวร์เดี๋ยวขออุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่งเพราะจอดไว้นานเหมือนกันพอสมควร เดี๋ยวนะคันนี้ ถ้าเติม E85 เนี่ย จะต้องอุ่นเครื่องช่วงเช้าๆนิดนึง นะครับ เช้าๆเนี่ยเวลาเราเบิ้ลอย่างเงี้ยมันจะไม่ติดมือนะครับมันจะสะดุดนิดนึงนะครับ ถ้าเบิ้ลติดมือแบบนี้แหละ เนี่ยยังมีสะดุดนิดนึงนะครับ ยังมีสะดุดนิดนึงนะครับ คันนี้ยังมีสะดุดนิดนึงคือต้องรอให้มันเครื่องร้อนๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าสตาร์ทแล้วถ้าไล่ E85 สตาร์ทแล้วเนี่ย เบิ้ลได้เลยเนี่ยปื๊ดออกตัวได้เลยเนี่ยปลายบางแน่นอนนะครับเดี๋ยวลูกติดแน่นอนน้ำมันบางปลายช่วงปลายน้ำมันบางลูกติดแน่นอนนะครับ ต้องอุ่นเครื่องก่อนนะครับ E85 นะครับ แต่ถ้าเกิดแต่ว่าคันนี้ผมคือไล่ E85 E20 2ตัวได้2ตัวนะ ไปเติม 9195 ไม่ได้นะครับ ค่าออกเทนมันสูงกว่ากันแก๊กแน่นอนนะครับหัวลูกสูบแตกนะครับกำลังอัดเยอะนะครับ ได้เฉพาะ E20 กับ E85 นะครับ ถ้ากำลังอัดสูงๆแล้วไปเติม9แก๊สโซฮอล์9195เนี่ย แก๊กแน่นอนนะครับกำลังอัดเยอะเกินนะครับ แหวนลูกสูบ หัวลูกสูบแตกหรือร่องแหวนแตกนะครับ ก็ใครมีอะไรอยากสอบถามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่คันนี้ก็เดี๋ยวผมว่าจะประกอบแล้วให้ลูกค้าไปลองตอนเย็นนะครับก็จะไล่เม็ดไล่อะไรให้ด้วย นะครับ สเต็ปนี้นะครับสอบถามราคาได้นะครับเสื้อฝา สอบถามราคาได้นะครับ ฟังเสียงก็เล้าๆนิดนึงเสียงมันจะแน่นกว่าแน่นๆนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น60นะครับลูก60นะจะทำ58 59ก็ได้นะครับ ไล่ แก๊สโซฮอล์9195 E20 E85 ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ง่ายก็ ไล่ E85 หรือไล่แก๊สโซฮอล์95นะครับไล่แก๊สโซฮอล์95เราจะสามารถไปใช้ E20 ก็ได้ เราจะไปใช้ E85 ก็ได้ นะครับ แค่ไปเปลี่ยนหัวฉีดไล่น้ำมันหาไล่หัวฉีดตามน้ำมันเอานะครับ อันนี้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไล่ E85 แล้วเราจะไปเติมแก๊สโซฮอล์9195อย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ กำลังอัดเยอะเกิน เดี๋ยวเครื่องจะพังเอานะครับ ก็ใครมีอะไรอยากสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าถามเรื่องเงิน ปรึกษาได้นะครับ แต่ยืมไม่ได้นะ โอเคนะครับ ผมบอกไว้แล้วนะครับ ใครที่จะสั่งอะไร สั่งได้นะครับ ผมรับเบิกอะไรทั้ง Yamaha แล้วก็ Honda เลยนะครับ จัดส่งต่างจังหวัดก็ส่งนะครับ ส่งหมดเลยนะครับ มีอะไรสอบถามไหมเนาะไม่มีเลย ใครอยากสอบถามอะไรไหมครับ ผมสอบถามเรื่องราคาได้นะว่าทำเท่าไหร่นะครับ ยกเสื้อฝาเท่าไหร่นะครับ คืออันนี้คันนี้ ทำลูก แล้วก็ลูกปืนข้ออาดข้ออันนี้ก้านใหม่ก็คือข้อใหม่ข้อของ PCX นะครับ แต่ว่าเสื้อฝาเนี่ยคือลูกค้าเขาเอามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็งบประมาณก็ คันนี้มันจะมีจุกจิกนะครับ เฟืองปั๊มก็ แตกเนาะไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนมา ผมก็ไม่ได้โจมตีช่างนะครับ แต่ว่าเขาทำมามันแตกไปฟันหนึ่งมันหักไปฟันหนึ่งผมก็เลยเปลี่ยนให้เขามันก็เลยมีค่าเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถอดทุกครั้งผมจะเปลี่ยนซีลก้านวาล์วทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งทำเครื่องมาใหม่ ไม่รู้ไม่ว่าจะทำที่ไหนมา ผมจะพยายามเช็คหลอดวาล์วกับเปลี่ยนซีลก้านวาล์วให้ทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกัน ไว้ก่อนนะครับ ก็คันนี้ งบอยู่ที่เท่าไหร่ งบอยู่ที่ประมาณ 7,000 นิดๆ 7,000 ต้นๆนะครับ รวมข้อเหวี่ยงรวมลูกสูบนะครับ ลูกสูบตัวนี้ผมใช้ของ Mitron X นะครับ Mitron X นะครับ ก็ มีลูกมีประกินน้ำยาหม้อน้ำค่าลงค่าแรงค่าเซตกำลังอัดเบ้าฝาค่าอะไรก็ เบ็ดเสร็จรวมก็อยู่ที่รวมข้อเหวี่ยงรวมอะไรหมดแล้วนะครับ รวมขวานรวม ขยายเบ้าฝารวมอะไรหมดแล้วนะครับ ลงกลึงรวมอะไรหมดแล้ว รวมค่าอะไรรวมอะไรหมดแล้วก็อยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับ แต่ถ้าจะเอาเสื้อฝา อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ รวมยัดข้อของPCX เข้าไปนะ ก็จะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆผมตั้งเป้าไว้ให้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรนิดหน่อยเพิ่มเติมขึ้นมา ก็แล้วแต่ว่าสภาพรถของแต่ละ คนเป็นยังไง นะครับ เวฟ 110i 2022 ลูกสูบเล็กลง หรือเท่าเดิมครับช่างนะครับ เวฟ 110i ตัว 2021 22 นะครับ ลูกสูบเท่าเดิมนะครับ เท่ากันนะครับ จะอยู่ที่ 47 มิลนะครับ ช่วงชักก็อยู่ 61.3 หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลดปริมาณ กระบอกสูบ แต่ไปเพิ่ม ระยะชักแทนนะครับสำหรับเวฟ 110i ตัว 2021-22 นะ ถามว่า 2022 บล็อกเครื่องบล็อกเดิมแต่ว่ามีการพัฒนาอะไรชิ้นส่วนที่มีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับ มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่มีผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะ สามารถสั่งอะไรได้นะครับใครที่เห็นคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้นะครับสามารถทัก แชทเข้ามาคุยในเฟซได้เลยนะครับเฟซช่างเหลี่ยมเชียงรายเหมือนกันนะครับ ชื่อช่อง YouTube ก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับเฟซก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายเหมือนกันสอบถามเข้าได้นะครับสอบถามได้นะครับ สอบถามเรื่องราคาอะไรได้นะครับหรือใครเป็นช่าง จะสอบถามว่าราคานี้เราควรเราHonda เท่าไหร่เราขายเท่าไหร่นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับผมเช็คราคาให้ได้นะครับเพราะราคา Honda ราคาที่เราเช็คใน สมุดหรือเช็คในตัว เขาเรียกว่าในเว็บเนาะ ราคายังไม่บวกแวตนะครับ ราคายังไม่บวกแวตนะ ราคานั้นคือราคาขายปลีกนะครับยังไม่บวกแวต 7% นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องอะไรหรือว่าเรื่องปัญหาเกี่ยวกับรถนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากทำนะครับ ทำได้นะครับ คลิก125ยกข้อเหวี่ยง PCX ใส่นะครับแต่คันนี้ลองแหวนนะไม่ลองแหวนก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราเอา ไปลงกลึงให้เขาทำเกลียวให้แล้วก็ตัดให้เท่ากับตัวนี้ <coughs> ให้เท่ากับตัวของคลิกเลย เพียงแต่ว่าแขนในตัวเกลียวตัวนี้ของ PCX เนี่ยมันจะยาวกว่ากัน เห็นไหมครับตัวเนี้ย <coughs> ไอนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ถามว่าเอาไปทำได้ไหมทำให้โรงกลึงเขาทำเกลียว แล้วก็ตัด ให้เท่ากับตัวเดิมนะครับไม่ต้องมาลองแหวนไม่ต้องไปแต่งไอตัวใบพัด ง่ายเลยก็คือประกอบคือใส่เพื่อประกอบได้เลยนะครับ ลูกปืนนะครับ ฝั่งซ้ายเท่ากันกับของคลิกเลยนะครับ รหัสอะไรนะครับ6207นะครับ6207 6207นะครับ เข้าไปที่ศูนย์ฮอนด้าสามารถสั่งได้เลยนะครับ6207ของคลิก125นะครับ PCX นะครับลูกปืนข้อเท่ากันนะครับ PCX 150นะ PCX 150นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ผมนะครับ บางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็ หลายๆหลายๆอย่างนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ยังให้ความสนใจกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ สอบถามได้นะครับเฟซผมนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ